องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประจำปีการศึกษา 2565 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังหอประชุมราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประจำปีการศึกษา 2565 โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มีมติมอบปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านการบริหารธุรกิจที่สำคัญให้กับประเทศชาติแด่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี และในภาคเช้ามีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เข้ารับปริญญาบัตรรวมจำนวน 3,155 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคน ให้พร้อมเป็นนวัตกรพระนครที่มีความรอบรู้ มีความสามารถในการปรับตัว และรับมือกับความท้าทายได้อย่างรวดเร็ว ภายใต้วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยี นวัตกรรม และการบูรณาการ ภาคบ่าย องคมนตรีมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรวมจำนวน 1,079 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี ส่งเสริมงานด้านวิชาการ และด้านวิชาชีพชั้นสูง มุ่งพัฒนานักศึกษาและบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ ควบคู่กับการให้บริการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแก่สังคม ทำนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรม รวมทั้งการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม